วันนี้ก็จะมาทำผัดลิ้นฟ้าใส่หน่อไม้นะครับ ของอยู่ในดินกับป๋ายฟ้าปู้นนะครับ วัตถุดิบของเฮาก็คือหน่อตี้ต้มแล้วนะครับ อันนี้อยู่ในดินลึกบ่ลึกก็เซาะมากิ๋นก็ได้อยู่นะครับ <laughs> อันนี้ก็อยู่ป๋ายฟ้าปู้นนะครับ สูงบ่สูงก็เอามากิ๋นได้อยู่นะครับ ใบแมงลัก พริก ตะไคร้ กระเทียม หอมแดง กะปิ จิ๊นหมูนะครับ พอเฮาแกะเปลือกแล้วนะครับ เฮาก็จะเอาจ๊อนส้อมนะครับ มาขูด ขูด ขูดหื้อมันเป๋นเส้นนี่นะครับ ใผจะเยียะอย่างใดก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าต๋าตี้ทำแล้วนะครับ ต่อไปเฮาก็จะมาหั่นลิ้นฟ้านะครับ หื้อมันเป๋นชิ้นเป๋นชิ้นแบบนี้นะฮะ แล้วเฮาจะมาต๋ำน้ำพริกนะครับ ก็จะมีกระเทียม ตะไคร้ หอมแดงนะครับ ต๋ำ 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 ต๋ำหื้อมันละเอียดนะครับ แล้วก็เอาพริกเข้าใส่นะครับ ต๋ำหื้อมันละเอียดแหมกำ แล้วก็เอากะปิเข้าใส่แหมล้อมนะครับ เฮาก็จะมาตั้งกระทะแล้วเอาน้ำมันใส่เพื่อตี้จะจ่าวกับพริกแก๋งนี่นะครับ พอพริกแก๋งมันหอม เฮาก็จะเอาหมูเข้าใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็กวนไปกวนมา เอาน้ำเตียวหื้อหน้อยเนาะเสนอ มันจะได้มีน้ำ แล้วเฮาจะเอาบะลิดไม้หรือว่าบะลิ้นฟ้าเนี่ยนะครับ ใส่เข้าไป กวนไปกวนมาหื้อมันเข้าๆ กั๋นกำเนาะเสนอ แล้วก็ปรุงรสนะครับ ใส่รสดี ผงชูรส แล้วก็ใส่หน่อเข้าไป แล้วก็กวนไปกวนมา กวนกวนกวนนะครับ <laughs> แล้วก็ใส่ผักอีตู่หรือว่าใบก้มก่อขาวนะครับ กวนหื้อมันเข้าๆ กั๋นแหมล้อมเนาะเสนอ แล้วก็ป่อยหื้อผักมันสุกสักกำนะครับ แล้วก็จะเอามาจัดใส่จาน ตักใส่จานกิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ นะครับ อันนี้ก็คือผัดบะลิ้นฟ้าใส่หน่อนะครับ อย่างเหมาะขนาดเน่อ